วงกลมเนี่ยจะมีอยู่ การขึ้นต้นเนี่ยมีอยู่สามแบบนะคะ เราจะมาดูกันก่อนว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ เราไปดูแบบแรกกันเลย แบบแรกก็คือการขึ้นห่วงแบบ วนนิ้วสองชั้นแบบนี้นะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ ล้วงเข้าไปนะคะ แล้วก็ถัก ขึ้นมานะคะ โซ่หนึ่งครั้งนะคะ ถัดจากนั้น นะคะมันจะเป็นห่วงวงกลมแบบนี้ ถักเข้าไปในห่วงเลยค่ะ ใน pattern ของเราเนี่ยทุก pattern คือเซตหนึ่งเซตสองเซตสามก็ตาม เราจะถักเหมือนกันนะคะในตอนเริ่มต้นคือในตอนที่เราทำลักษณะหัวหมวกอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หัวหมวกลักษณะอย่างนี้ เหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็จะเริ่มแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะขึ้นต้น แปด เอ็กซ์ นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด นะคะ จากนั้นมาเราก็ดูนะคะคลี่เชือกออกเห็นไหมคะ มันจะมีหนึ่ง สอง สาม เส้นอย่างนี้นะคะ ก็ ดึงเส้นหลังเบาๆนะคะ ดูว่าเส้นไหนยุบ เส้นไหนยุบแสดงว่าเส้นนั้นเนี่ยมัน เชื่อมกับเส้นหลังนะคะ เห็นไหมเส้นนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะดึงนะคะ เพื่ออีกเส้นหนึ่งยุบลงไปนะคะ แล้วก็เป็นวง แบบนี้นะคะ จนติดกัน การขึ้นห่วงวงกลมแบบนี้เนี่ย นอกจากถักหมวกแล้วก็ถักดอลลี่นะคะ การถัก ตุ๊กตาก็จะเริ่มแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็ไปซีหรือรอหอกระห่วงแรกนะคะ หรือว่าหลักแรก ถ้าเราไม่แน่ใจให้นับถอยกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อันนี้คือการขึ้นแบบแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นอีกสองแบบให้ดูด้วย เพราะมันมีการขึ้นแบบสามแบบด้วยกันนะคะ อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นแบบที่สองแบบที่สองก็จะคล้ายๆตะกี้นี้แต่ว่าวนชั้นเดียวลองดูนะคะ วนชั้นเดียวนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาเลยนะคะถัก เข้านะคะแค่นี้เสร็จแล้ว เป็นห่วงวงกลมแบบนี้เหมือนกัน ถักเข้าไปในห่วงนะคะ ก็แปดครั้งเหมือนกัน การถักหมวกเนี่ยเราก็จะมีกันอยู่สองแพทเทิร์นใหญ่ๆเท่าที่เห็นกันทั่วๆไปนะคะคือขึ้นแปดกับขึ้นสิบนะคะแล้วแต่แพทเทิร์นซึ่งของป้าเนี่ยเราจะขึ้นแปดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ จากนั้นเราก็จะดึงค่ะ เห็นไหม อึ๊บ ดึงให้เป็นห่วงวงกลมเหมือนเดิม นะคะ เสร็จแล้ว เหมือนเดิมนับถอยหลังสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ด อีกครั้งหนึ่งยังไม่ครบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็ดึง ให้ห่วงติดเลยนะคะ นี่คือแบบที่ สอง ส่วนการขึ้นแบบที่สามก็คือจะขึ้นเป็นโซ่นะคะ ถักโซ่หนึ่งสองสาม สี่นะคะ แล้วก็ไปรอหอกับโซ่แรกนะคะ คือการถักสี่กับโซ่แรก เพื่อให้เชื่อมติดกันเป็นวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักลงในช่องกลางอย่างนี้ค่ะช่องวงกลมตรงกลาง แปดครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในการถักจะเห็นว่าป้าเนี่ยจะถักให้ควบ ตัวปลายไหมเข้าไปด้วยเลยเพราะว่าเวลาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเอาเข็มสอดอีกทีหนึ่งก็คือพอเก็บไปเลยมันก็จะเรียบร้อยอย่างนี้ไปเลยนะคะแล้วเราก็ตัดปลายไหมออกได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคครบ นะคะ สามแบบ นะคะ เราลองมาดูกันนี่คือการถักแบบแรกนะคะ ก็ วนสองเอ่อวนวงกลมสองครั้งที่นิ้ววนวงกลมหนึ่งครั้งที่นิ้วจะเห็นว่ามันจะใกล้กันคล้ายเคียง คล้ายคลึงกันมากใกล้เคียงกันมากนะคะไอตัวนี้ก็จะหนากว่านะคะได้รูปได้ทรงกว่าหน่อยนึง ตัวนี้ก็ตามความเห็นส่วนตัวนะ ก็ตัวนี้ก็จะบางบางกว่านะคะก็จะเหมาะกับการใช้งานในลักษณะที่เราต้องใช้ไหมเส้นหนาๆนะคะ หรือว่าเชือกเส้นโตๆในการถักนะคะมันก็จะเหมาะกว่า แล้วก็ส่วนอีแบบนี้มันก็จะพองบวมมากกว่าคนอื่นเลยซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ย ป้าก็จะชอบแบบนี้มากกว่าคือแบบแรกนะคะวนสอง วนห่วงวงกลมสองครั้งที่นิ้วแล้วก็ถักนะคะ แล้วก็ส่วนไอ้แบบที่สามเนี่ย มักจะใช้ในตอนที่เราจะถักหมวกผู้ป่วยมะเร็งนะคะโดยที่เราจะใช้ไหมเยื่อไผ่ไหมลักษณะบางๆในการถัก ซึ่งไอ้ลักษณะของหมวกลักษณะที่มันเป็นหมวกผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราจะต้องเริ่มตรงกลางเนี่ย ประมาณสิบแปดหลักนะคะมันก็เลยจะเหมาะกว่าแบบนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อเราเพิ่มเราเรามีการเพิ่มหลักเยอะตรงกลางมันต้องใหญ่อะค่ะก็เลยจะใช้จะจะใช้แบบนี้นะคะ ส่วนวันนี้หลังจากเราขึ้นให้ดูแล้วเนาะ ก็ตามความชอบใจแล้วกันใครชอบแบบไหนก็ขึ้นแบบนั้น